เมื่อครูมวยไทยถูกวัยรุ่นอเมริกันท้าลองของครับงานนี้บอกเลยว่ากระดูกมีหักครับแอบเปิดตัวมาก่อนเลยครับทางด้านของนี่ครับหนึ่งในยอดฝีมือมวยไทยของเราครับศักดิ์มงคลสิทธิ์ชูโชคครับยอดนักชกจากจังหวัดปราจีนบุรีครับ ไฟนี้นะครับท่านไปอยู่ที่อเมริกาครับเพราะตอนนั้นเนี่ยท่านเป็นครูสอนมวยอยู่ที่อเมริกานั่นเองครับ เอาละครับโมทางด้านของ ท่านศักดิ์มงคลครับ มีดีกรีเป็นถึงระดับแชมป์ลุมพินีครับ ในรุ่นน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับ แล้วก็นี่ครับได้รับรางวัลต่างๆมากมายครับโดยเฉพาะการที่เป็นแชมป์ของสภามวยไทยโลกครับ World Muay Thai Council ครับ แล้วก็เป็นแชมป์ของ ลีกคิกบ็อกซิ่งอาชีพด้วยนะครับ World Professional Kickboxing League นะครับ ไม่ธรรมดาครับ นี่ครับเสื้อของ ซินกาโน่ครับซินกาโน่มวยไทยครับ ค่ายมวยค่ายมวยไทยที่อเมริกาครับที่ท่านไปสอนอยู่ครับ แม่ครับ โดยที่มาเจอกับวัยรุ่นอเมริกันนะครับ วัยรุ่นอเมริกันผู้นั้นมีนามว่า จอเมส มาร์ติเนสครับ ซึ่งเป็นนักชก เอ็ม เอ็ม เอ แล้วก็นักชกมวยไทยนักชกคิกบ็อกซิ่งนะครับ วันนี้ครับมา เจอกับทางด้านของนี้ครับ ศักดิ์มงคลครับสิทธิ์ชูโชคครับ ขึ้นเวทีไปก่อนเลยครับ สำหรับท่านที่เข้ามาครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับ เข้ามาอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด ทุกคลิป จากช่อง Coach Cheir TV ครับนี่ครับเนี่ยนักชกชาวอเมริกันผู้นี้ครับวัยรุ่นอเมริกันครับอายุยังไม่มากครับ นี่กำลังเดือดดาลครับกำลังไฟแรงครับ ทางซ้ายมือก็เป็น ring girl นะฮะ ring girl สุดเซ็กซี่ครับ นี่เสน่ห์เสน่ห์ของเวทีมวยต่างประเทศครับก็คือจะมี ring girl สุดเซ็กซี่แบบนี้แหละครับ ให้ทุกท่านได้พอกระชุ่มกระชวยครับ อ่าฮะสบายหูสบายตาสดชื่นแจ่มใสครับมีกำลังใจในการดูมวยมันๆนั่นเองครับแหมหยอกครับหยอกครับ เอาละครับเตรียมตัวครับ กับยกที่หนึ่งครับ มาครับ ศักดิ์มงคลครับในนวมสีแดงครับ จอเมส ในนวมสีน้ำเงินครับ แข้งซ้ายเปิดไปก่อนครับอือหือแม่เกือบยักงายครับซ้ายเตะล่างครับ แม่จาเมสบอกว่าไม่พลือครับไม่พลือไม่พลือคือไม่เป็นอะไรนั่นเองครับแหมดูครับดูท่าทางจาเมสครับมีความมั่นใจครับในฝีมือของตัวเองเพราะว่า ชนะมาติดต่อกันครับโอ้ยเกือบโดนเกี่ยวครับ เข่าซ้ายครับ ทางด้านของศักดิ์มงคลครับ แหม่ใครใครเลือกกางเกงให้แกครับเนี่ย แต่นี่เป็นกางเกงสไตล์ของคิกบ็อกซิ่งนะครับ ดูลักษณะของการผ่าข้างนะครับ เพื่อจะได้เตะได้สะดวกนะครับนี่คือกางเกงสไตล์ของคิกบ็อกซิ่งนะครับ เพราะอย่าลืมว่าท่านได้แชมป์ของคิกบ็อกซิ่งลีกมาด้วยนะครับแชมป์โลกเลยครับอุ้ย เตะเขาแต่เราลื่นเองครับ แหม่ ไม่เป็นไรครับแหมยักหงายครับยักหงาย ยักหงายคือล้มไปข้างหลังครับ จาเมสเดินเข้าหาครับยับซ้ายเปิดมาครับจาเมส ครูศักดิ์มงคลแข้งซ้ายครับ ซ้ายลำตัว จาเมสเดินเข้าหายังไม่เกรงกลัวครับถีบขวาหน้าดักไว้ก่อนครับศักดิ์มงคลโอ้ลูกตอกส้นเดือยครับแหมครับ หาดูได้ยากครับลูกนี้ครับลงไม้เก่าแก่ของเราครับโอ้เตะมาเจอนี่ครับกวาดครับแหมเสียเหลี่ยมครับ เสียเหลี่ยมเสียเชิงครับแหม เอาละครับร้อยครับร้อยครับมีท่าทางว่าร้อยครับสัญญาณความร้อยจะมาครับแหมจะปัดเขาลงบ้างแต่ครูศักดิ์มงคลไม่ลงครับ ร้อยหนัดต้องจัดแบบ non-stop ครับจังหวะนี้ มาครับถีบขวาหน้าครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับช่องโค้ชเชครับ มาครับอืม แล้วก็กดกระดิ่งกันนะครับจะได้ไม่ไม่พลาดทุกคลิปนะครับ จากช่อง Coach Cheir TV ครับ มาครับจาเมสครับ อืมแข้งซ้ายครับ ทางด้านของศักดิ์มงคลครับอืมเข้าไปครับเติมเข่าซ้าย แหมทักทายแย่ไปก่อนครับ ยกแรกไม่ต้องเร่งไม่รีบไม่แขบครับไม่แขบ ไม่แขบคือไม่รีบนั่นเองครับ เดินเข้าหาครับทางด้านของจาเมสแข้งซ้ายครับหนึ่งพางศักดิ์มงคล จาเมสเดินเข้ามาครับ จาเมสก็มีความระมัดระวังอยู่นะครับ แม่ดูการย่างเข้ามาครับอืมเข่าซ้ายดักครับ ทางด้านของศักดิ์มงคลครับ ตอกส้นเดือยครับอือ แข้งซ้ายสูงครับทางด้านของศักดิ์มงคล จาเมสเดินเข้าหาครับ แข้งซ้ายสูงครับจาเมสนี่ยังไม่มีช่องทำครับถีบซ้ายครับศักดิ์มงคลครับ ศักดิ์มงคลก็ออกอาวุธกวนใจไปต่อเนื่องครับ ไม่ให้มีสมาธิได้อย่างง่ายๆครับแข้งซ้ายครับ เข้ามาซ้ายล่างครับแหมหนึ่งพางครับ มาซ้ายขวาเตะล่างครับเจาะขาครับอื ถึงกับออกอาวุธไม่ได้เลยครับทางด้านของจาเมสครับ ตัดมาที่ยกที่สองกันเลยดีกว่าครับ เพื่อความรวดเร็วประหยัดเวลาครับ โอ้จะกระโดดถีบครับแหมทางด้านของจาเมสครับ ร้อยครับร้อยครับจังหวะนี้ครับ อือหือ ร้อยแรงแกงคั่ววายครับแกงคั่ววาย วายนี่คล้ายปลาหมึกครับก็เป็นปลาหมึกนั่นแหละครับแต่เป็นปลาหมึกที่เหนียวครับเส้นเล็กครับ อ่ามาดูเวทีดีกว่าครับหมัดซ้ายครับศักดิ์มงคลโอ้เข่าขวามาครับจาเมสจาเมสเริ่มมีอาวุธครับ เริ่มมีอาวุธให้เราเห็นนะครับ ใส่หมวกกันน็อกอย่างดีครับจาเมสครับ อย่าเล้าๆแล้วกันครับอย่าเล้าๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับอย่าเล้าๆคืออย่าประมาทครับแข้งซ้ายหนึ่งพางครับหมัดซ้ายครับ ทางด้านของจาเมส ศักดิ์มงคลครับ ศักดิ์มงคลถอยมาก่อนแข้งซ้ายแล้วเหลาครับแข้งซ้ายหนึ่งผางครับ เอาแล้วเหลาครับเอาแล้วเหลา เอาแล้วเหลาแปลว่าเอาอีกครับ แข้งซ้ายครับ ทางด้านของศักดิ์มงคล อืมซ้ายเตะล่างครับเตะพับในก็ถีบซ้ายครับแม่ ไม่ปล่อยให้คิดครับแล้วดูครับแม่ดูดูจาเมสครับแม่เดินทำท่าทำทางครับ แข้งซ้ายสูงครับทางด้านของศักดิ์มงคลครับ จาเมสก็ยังไม่มีวันเกรงครับโอ้เจอหมัดซ้ายครับเราเตะจอขาครับ จาเมสว่าอย่างไรดีครับจาเมสครับจาเมสนี่เหมือนจะ นิ่งๆนะครับยังไม่ออกอาวุธครับ รับเยอะไปไม่ดีครับอย่าอย่าอย่ารับเยอะครับ แม่ อย่าเล้าๆครับอย่าเล้าๆแข้งซ้ายครับ ธนาคารศักดิ์มงคล จาเมสของหมัดซ้ายอือเตะเจาะขาครับโอ้ยดอกนี้ครับสวยงามแล้วถีบขวาอีกทีครับแหมไม่ปล่อยให้คิดครับ ไม่ปล่อยให้มีสมาธิครับ จาเมสนี่ไม่มีช่วงให้ได้ออกอาวุธช่วงให้ได้เข้าไปทำเลยครับ เจอครูมวยกวาดลานเข้าไปยักหงายครับแหมยักหงายคือล้มไปข้างหลังครับ แม่หงายเหมงครับหงายเหมงหงายเหมงแข้งซ้ายครับ แต่ทางของศักดิ์มงคลแข้งซ้ายหนึ่งพางซ้ายสูง เตะตัดขาอือหงายเหมงอีกแล้วครับยักหงายครับ ลงไปหงายเหมงเลยครับจังหวะนี้ โอ้โห เกือบได้แลวันครับเกือบได้แลวัน แลวันคือนอนมองท้องฟ้านั่นเองครับ ถีบขวาครับศักดิ์มงคลครับ จาเมสเดินเข้าหาครับ จาเมสจาเมสยังไงดีครับจาเมสอาวุธไม่ได้ทำอะไรเลยครับจาเมสครับ แหมเจอจุกจิกเจอดักตลอดครับ สามคนเข้ามาแล้วก็กวาดครับจาเมสเกือบจะยักหงายแต่ยังไม่ยักหงาย ยังยืนได้อยู่ถีบซ้ายครับศักดิ์มงคลครับ ไม่ปล่อยให้คู่ต่อสู้คิดนานครับ จาเมสเดินเข้าหาครับจาเมสออกบ้างครับจาเมสเจอมาซ้ายศักดิ์มงคลดักไว้ก่อนครับแล้วถีบซ้ายครับ นี่ครับเจอกับระดับครูมวยครับ พอเจอกับระดับครูมวยแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับไม่ได้ออกอะไรเลยครับหมัดขวาครับ ดึงมาครับแข้งซ้ายสูงหนึ่งพางครับโอ้หมดยกพอดีครับ มาเดินเป็นกระสอบทรายเลยครับ นี่ครับ มาลองของกับครูมวยครับอาจาเมสจาเมสบุกเข้าใส่ครับจาเมสเริ่มมีน้ำโหครับจาเมสจาเมสวิบครับจาเมสวิบ วิบวิบ วิบแปลว่าเอา เจอเตะซ้ายครับโอ้เหมือนมันแขนจะห้อยครับ หนึ่งพางครับจาเมสจาเมสเริ่มมีอาการพลือโชครับจาเมสจาเมสเพลียงเสียแล้วหรือเปล่าครับโอ้ครูศักดิ์มงคลเบิ้ลแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายหนึ่งพางครับเดินเข้ามาครับ เอ่อครูศักดิ์มงคลบอกกรรมการบอกให้ดูหน่อยครับกรรมการก็ยังเฉยอยู่ครับศักดิ์มงคลถีบแล้วเตะซ้ายอีกหนึ่งพางครับ จาเมสครับเจอแข้งซ้ายศักดิ์มงคลอีกหนึ่งพางครับ หวดซ้ายยาวๆครับแล้วปัดลงไปครับแล้วก็อุ้ยเก็บอาการไม่ไหวครับ โอ้โหแขนหักเลยครับ อันนี้คือในข้อมูลบอกเลยว่าครับว่าจาเมสถึงกับแขนหักเลยครับ โอ้โห นี่ครับเรียบร้อยครับกรรมการเลยต้องยุติการชกครับ เจอกับระดับครูมวยครับ ลองของใครไม่ลองของท้าใครไม่ท้าท้าครูมวยครับ แล้วครูมวยระดับแชมป์ด้วยนะครับ นี่ครับก็เป็นชัยชนะของศักดิ์มงคลศิษย์โชโชครับ หัวแข้งซ้ายครับ จนทางด้านของจาเมสมาร์ติเนสแขนหักเลยทีเดียวครับ โอ้โหครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ นี่นี่ครับนี่คือน้ำใจนักกีฬาครับนะครับ สุภาพบุรุษมวยไทยครับนะครับครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วก็กดกด Subscribe กดกระดิ่งช่อง Coach Cheir TV ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปจากเราครับ โอ้โห เห็นใจเลยครับ เห็นใจท่านของเจมส์เลยนะครับ แต่ว่าก็มาท้าสู้เราเองนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ กับช่อง Coach Cheir TV ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ